งามๆอยู่ลูก
สบายดีป้าดู
โดยโอ้ยเพลงเด้เพลงเด้
อานนท์นี่สบายกว่าเฮาไปว่าอีกงามกว่าไปว่าอีก
นุ่นได้ลูก นุ่นได้งามๆได้สิลูก
สบายดี
อ่าเลย
สบายดีไปได้ลูกสบายดีปะลุง
สบายดีป้าดุง
กินข้าวอิ่มได้จังหน่อยพากันลงอาบน้ำเด้อ
เป็นนี่
มา สีเพิ่นเริ่มจืดแล้วเนาะเดี๋ยวซีเมืองก่อนพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ทงนะย่างอยู่หน่อไม้ทงนะ
มื้อ เมื่อวานนี่เห็นหน่อไม้ตู้แก้มแดงนั่นหลายหลาย
อ่านกินของเราได้เนาะ
ช่วงมื้อเช้านี่ยังเหลือแต่โต
อ้าว
ไม่เอา
<laughs> จักแล้วเราก็คือบ่ได้มา
มีคนเอาแล้วมีคนรัก
ไล่อยู่ถังหนึงตัวเองหน่อไม้นะ ถือว่าหาเป็นเติบ
<laughs> ลำรับเต้นนะถ้าว่าเต้นบ่ได้นี่โอ้เฮานี่บ่ต้องไปเทียบ
ยอมเลยติ
ยอมโลด้
เล่าแล ว เนาะไปว่าย่อเป็นว่าคนเฒ่า
ลอยปรุงเลย เปิดภาพมากำลังเห็นแม่ตู้ก้มเงยก้มเงยอยู่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวตั้ง
<laughs> โดย สบายดีโดยสบายดีป้าดุง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาแต่หาแนงน้องใหม่คือเก่าคือเดิม
หน้ายังแดงๆมันมาก
เฮ้ยก็คือบ่ได้
ใช้ได้อยู่บ่ได้อยู่บ่หน่อไม้
ได้อยู่พอได้อ้อบาทหนึ่ง
พอได้แกงบ่
เด
กำลัง
้
มาแต่หาแหนงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่โอ้แกงบาทหนึ่งตัวนี้
แกงบาทหนึง
ยังมีอยู่เนาะเฮานึกว่าเบิดจะได้
เฮ้ย ไปอีนางหาก้อนหัวม้วนอยู่
โอเคเบิ่งอยู่
ไปจะนั่งไปหาก้อน
อันนี้พอได้แกงบาทหนึ่งพี่น้องเอ้ย โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าดุงเนาะสบายดีปีใหม่พี่น้องเอ้ย
แม่นอยู่สบายดีปีใหม่ปี
โดย ม้อนี้ได้เนาะเบิดมื้อนี้ได้พี่น้องเอ้ยปีเก่าเนาะ
เบิดืปีเก่า แม่น ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ผ่านมา
เที่ยงคืนบ่เบิดเนาะเบิด
เที่ยงคืนมาแดงนี่แหละ
เที่ยงคืนนี่ก็เบิด
เริ่มแล้ว
ปีพ.ศ. 2023เนาะ เบิดไปเที่ยงคืนนี่ละพี่น้องเอ้ยนับชั่วโมงนับนาทีไปโลดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วงนี้ก็ช่วงเที่ยงพี่น้องเอ้ย อย่านางเพิ่นเอามา
เที่ยงบ่เด่น
แม่นกำลังเที่ยงอย่าเฮายันเจ้าบ่ได้เฮากำลังมาพวมได้ยินเสียงปากจ้ะอย่าไอ้เขาเบื่อนะ <laughs> ได้อยู่ดอกข้าวใหม่อยู่เนาะ
ได้อยู่แล้ว
มีแต่ว่าจู้ไฟแล้วก็สิ ต้มหน่อไม้ได้พี่น้องเอ้ยพอดีแต่เพื่อนหน่อไม้จืดก็
ดีนะ
ข้าวเบื่อในพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีอันปิ้งส้มผักไอ้ส้มซีนเนาะให้เด็กๆกินพี่น้องเอ้ยเด็กๆดิ้นอยู่ตาราง ปิ้งส้มซีนให้เด็กๆกินไปหากับอันป้าบัว
บัว
บ่ป้าบัวได้อยู่บ่ป้าบัวกะ
ได้สำคัญ
ได้สำคัญบ่
ไปเกาะแถวนางอีป้าก็
อ๋อ โอ้ไปพ่อสะนางเพิ่นอยู่ป่าอีก
เพิ่นได้หลายกว่าชุบข่อยอีก
แล้วก็ได้ สำนี้บ่ได้หลายกว่าบ่
ได้หลายกว่า
โอ้ยังมีพอได้กินอยู่เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นได้หลายกว่าเพิ่นไปก่อนละ
เบิดเดือนเบิดเดือนนี้ก็คือสิเบิดไปนำได้บัดนี้เนาะ
เออ
มันก็อยากแห้งๆไปนำได้บัดนี้เนาะ
อยากแห้งแล้ว
นะพี่น้องเอ้ยไปจุไฟก่อน
ไปบานนี้รุดกว่าเก่าไปบานหน้าบ่ได้กิน
<laughs> จะได้ซื้อกินหรือว่ากินหน่อไม้เลี้ยงน้องเลี้ยงแน่งไปแล้วบัดนี้เนาะ
ของพ่อนุ่นได้ใหญ่เลย
อ๋อหน่อไม้ไผ่หวานบ่
ยาวเลยท่วมหัวเลยนะพอดีเก่งยอดหนึ่งนะเต็มหม้อเลย
เอาไว้แกงกำลังซะนะเนาะ
บอกกับแม่แม่ <laughs> บอกกับป้าบัวอยู่ว่าโอ้ยพากันเบือนอยากไปว่าแกงหน่อไม้นี่กินบ่อยากกินเองไม่ไล่ก่อน
หน่อไม้นี่มันอ่อนนะพี่น้องเอ้ยหน่อไม้แดงหน่อไม้ไล่นี่อ่อนได้
แล้วป้า
อ่อนพี่น้องเอ้ยมาจุไฟก่อนเนาะ จุไฟต้ม หน่อไม้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะจุไฟเฮ็ดกินให้เด็กๆพร้อมหม้อจังซะ ถ้าอ้วนเราต้มไว้อ๋อ เราต้ม
ต้มตีนงัวไว้เฮ็ดส้ม
แม่
พักค่ะ
ตีนงัว แม่นอันเอาหนังมันเฮ็ดส้มบ่ส้มผักเนาะ
นางเอาอินนั่น
สบายดีเทื่อเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเนาะเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยสบายดีปีใหม่ แต่ละคือเห็นแต่หัว <laughs> อ้าว โอ้โหเนาะตะเวนซองพี่น้องเอ้ย จูไฟก่อนจูไฟอันต้มเนาะไอ้หน่อไม้ แกงตอนเว้นก่อนพี่น้องเอ้ยตู้อ้วนกับไปเฮ็ดห้องน้ำเนาะพากันมานาอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตอนแรกว่าสิไปน้ำมัน บ่าวแซนเมื่อเช้านี้เนาะพี่น้องว่าสิไปขึ้นเฮือนเอ้ยป๊อกเพิ่นว่าสิไป ดีใจน้ำเพิ่นอยู่แสดงความดีใจน้ำเพิ่นเนาะแต่ว่า เมื่อเช้านี้บัดถ้าพ่อพาไปเฮ็ดห้องน้ำแต่เช้าพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าหยุด2มื้อนะบ่แม่
ตามจ้ะ
หยุด3มื้อนะพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเพิ่นมีเวียกอยู่บ้านหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมีเฮือนบุญกับเฮือนดีเนาะ
อืม
ก็เลยได้หยุดบัดนี้เรามื้อนี้เราก็เลยพาไปเฮ็ดแต่เช้าพี่น้องเอ้ยเนาะ หมู่หยุดปีใหม่เราบัดหยุดก่อนปีใหม่ดิ <laughs> แล้วก็เลยบ่มีผู้ใดพาแม่ตู้มานะก็เลยบ่ได้ไปนำมัน บ่าวแสนซ้ำพี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี้เนาะบ่าวแสนเพิ่นก็ไปแต่เช้าๆพู้นพี่น้องเอ้ย คิดว่าสิไปดีใจนำเอ้ยป๊อกเพิ่น ก็เลยพาแม่ตู้มานาแล้วก็
ลูกชาย แต่ลูกชายเป็นยังตื่นบ่ทันพ่อ
ลูกอานนท์น้อยก็ยังบ่ได้ตื่นมื้อเช้านี่บ่าวแสนไปอะพี่น้องเอ้ย ตื่นมาเอาพ่อแสนนนท์ไปไสเพิ่น <laughs> เพิ่นถามหาพ่อ ไปแต่เช้าๆพู้นเนาะแต่หั้นก็ยังเกือบบ่ทันพ่อนนท์ว่า เสร็จมาว่าเกือบแม่นบ่ทันเพิ่นนี่ไปเพิ่นกำลังเตรียมเครื่องเตรียมของกุลุกกัวอยู่
อืม
แต่ก็ทันอยู่ทันอยู่ใครกว่าเฮานั่นอยู่เนาะ
อืม
เราไปเช้านี้นะประมาณ6:30บ่ ประมาณ ยังบ่ฮอดครึ่งซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะประมาณ6:10กว่านาทีแต่ตื่นมาไปเลยพี่น้องเอ้ย เผากระบือกระบือ
ด้วยนะ
เดี๋ยวจุไฟเอ้ยบัวเมื่อแล้วบ่
อืม
ยันเมื่อแล้วเนาะเพิ่นเมื่อเพิ่นก็สิเมื่อพาเก่งน้องใหม่คือกันนะเพิ่นก็
เออ
<laughs>
อยาก
อยากเข้าเลยเนาะเที่ยงเลยพี่น้องเอ้ยนี่ก็สิจู้ไฟแล้วก็สิปิ้ง ส้มส้มซีนเนาะให้เด็กๆก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะจังสิ เฮ็ดกินผู้ใหญ่ พอดีแล้วป้อนเด็กๆแล้วแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้แล้ว งัวยังบ่มากินน้ำอยู่งัวอันตู้ลูกๆเพิ่นน่ะ แต่ว่าอีเฒ่านะมากินแล้วน้ำ
ยังผูกอยู่บ่อยเท่า
ยังผูกอยู่ บ่ยังบ่กล้าปล่อยเพิ่น เดี๋ยวให้หมู่เพิ่นมาก่อนหมู่เพิ่นมาบ่แลงแล้วจั่งปล่อย หมู่มากินน้ำแล้วจั่งปล่อยไปนำหมู่นะ โอ้โอ้ตกแล้ว ปืนอ่อนเพิ่นเบิดแล้วบ่ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสิ้นปี ปี2023พี่น้องเอ้ยเนาะ มาแดงนี่ก็ คือสิจูดพลุตุ้มตั้มตุ้มตั้มนะคือเป็นเงียบๆเนาะแม่เนาะปีนี้
โอ้แต่ละหอด
คือบ่มีอัน
เงียบแต่โตแล้วมือบ่ได้เงียบนะ ถึงเวลา
คือบ่ได้มีอีแบบอันคือจังว่าอัน ปีใหม่ก็คือเงียบๆพี่น้องเอ้ยเนาะคือจังแนวใดดอกหรือว่าทันได้ฮอดเวลาบ่
หอดเวลา
เพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นได้เป็นมื้อปีใหม่เนาะ ปีหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นฮ้อง มื้อนี่เป็นปีหน้าแล้วมื้อนี่ ปีหน้าปีหน้ามื้ออื่น <laughs> บ่แดงนี่ลางคนก็ เตรียมโตเนาะเข้าดาวพี่น้องเอ้ย ทางเฮาน่ะยันอยู่บ่ฮอดดอกพี่น้องเอ้ยเนาะอยากนอนก่อน ปิ้งส้มซี้น ไว้ให้เด็กๆพี่น้องเอ้ยเนาะ กับไอ้หมักสาลี พ่อเพิ่นซื้อมาให้ ป้าเพ็งก็มานำพี่น้องเอ้ย
โอ้ยสบายด
โดยีสบายดี ลูกสาวเพิ่นอยากมาแต่เช้าพู้นพี่น้องเอ้ย
มาแต่เช้ามาก่อน
นี่น่ะเอาจานมาอยู่ มาใส่ให้อันเด็กๆเฮา มาพักผ่อนอยู่หน้าเลยบ่ ว่าเมื่อคืนนี่เห็นว่าเพิ่นลงไปอันดินบักกุ้งไก่อยู่บุญพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ได้อยู่บ่ได้ทุนได้หยังอยู่บ่
ได้อยู่พอได้ซื้อ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ไฟแตกพี่น้องเอ้ย
ต้มน้ำมันบ่
ต้มหน่อไม้เดี๋ยวพอดีแหละป้อนเด็กน้อยแล้วแล้วจัง แกงหน่อไม้เฮาผู้ใหญ่เฮากินแกงไม้สุกบ่เบิ่งอยู่ อ๋อสุกอยู่สุกอยู่
พอดี
ได้พอได้ซื้อกินดิใครอยู่บ่จกทุนเนาะ ได้บางเทื่อก็ได้เท่าทุนนะพี่น้องเอ้ยการค้าขายก็ได้
อืม
คือว่าอะไรเพิ่นนอนบ่อิ่มมื้อนี้
นอน2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงนี่แหละ จะลืม
<laughs> มาจักโมงคืนนี้น่ะ
มา2 โมงบ่
มา2 โมงบ่
2 โมงนี่แหละ บ้านเรือ
2 โมงโห กะข้าวเดียวก็แจ้งอะเนาะ ในเข่าอยู่พุ่นนะปะตุ่มไปอยู่พุ่นอยู่ใกล้ทาง รอให้หน่อไม้เฮาจืดก่อนพี่น้องเอ้ยตั้งแม่น้องอนนท์สิยี่ยานางเมียนถ่าให้ทั้งป้าเพิ่นลงไปป้อนข้าวเล็กๆอยู่ตาราง โดย พี่น้องเอ้ยเนาะมาเตรียม ยานางยองยานางไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย จากนั้น สามเพิ่นนั่นน่ะจืดเนาะ
ตำกระเบืออีกติ
ตามข้าวเบื่ออีก
เดี๋ยวนางตำกระเบือ
ไปตู้กินหยังเจ็บเจ็บเจ็บ
<laughs> กินมากันเปิ้น
ไปเปิ้น
มาหิวข้าว น้ำชวนก็มีหน่อไม้นะห้าวแข้งนี่หลูดอยู่เพียงพอดีแกง
อยากกิ นแหนงน้ำไม่ไล่
ไปกินแหนงหน่อไม้ไล่
เมื่อยอีกคือเก่า
<laughs>
บัดว่าเพิ่นว่าสิซื้อแหนงไม้ไล่น้ำตลาดก็ยังเขาขี้ตัวติ ยังเขาขี้ตัวเอาหน่อไม้ไผบ้านมาแกงให้มาขายให้บ่
โอ้ยเขาเอาหน่อไม้รวมมานะ
หน่อไม้รวมเลยบ่
โอ้ยยามนี่นะมันอึด
มันอึดแต่เนาะ
เอ้ยมันอึด
บ่คือเฮาไปหาเองเด้เนาะ
เออเฮาหาเองวะ
พี่น้องเอ้ยเครื่องผลิตอัน นั้นบ่แม่นเครื่องผลิตอิหยังเครื่องอัน
<laughs> เครื่องปั้น
เครื่องปั้น เครื่องปั้นยานาง
อย่านางปั้นอย่านาง เครื่องปั้นอย่านาง
บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
นั่นก็ขาเสื้อ
มันจังแซ่บเนาะ มันจังแซ่บพี่น้องเอ้ยเค็มๆนัวๆอยู่ในนี่แหละ
<laughs> ขาเสื้อ โอ้อันนู้นใหญ่แต่ไข่แน่จักหน่อยบ่ได้จกตูดอันนู้น
มันยังก็บ่หยอกว่าดิดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
เลย
เอาม่วนกันซื่อ
ก็คือว่าได้เนาะอันเฮาเฮ็ดไปซี่แล้วเฮาก็ไปอัน
ขาเสื้อมัน
บัดเฮาไปแกงเนี่ยมันก็
ในเดียวนี่ก็เคี้ยวได้เนาะ
น้ำพดบัวๆพี่น้องเอ้ย มันเป็นยานางใหม่เด้เนาะ
แม่นให้นางหอม
ยองแล้วแล้วก็จังสิตำกับเบือพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีเพิ่นจืดเด้เนาะมึงในวิธีอุ่นนั่นข้าวโพดนั่นนะ
โอ้ยมาเบิ่งเพิ่นอุ่นข้าวโพดอยู่ปากหม้อพี่น้อง
มันร้อนอยู่บ่เบิ่งอยู่แม่
จักได้ข่อยก็ยังบ่ได้จักเลย
เบิ่งอยู่ค่ะมันร้อนอยู่บ่ ว่าสิใส่อายมันว่ายันว่ามันขมนะ
เออมันก็ฮ้อนอยู่
ฟ้าหม้อมันร้อนอยู่มันน่าสิได้อยู่เนาะ
ฮ้อนอยู่หั่นน่ะตรวจๆอยู่มันก็
อุ่นข้าวโพดให้เด็กๆก่อนพี่น้องเอ้ย
อือหือ
มื้อนี้กับแพ่ว่ามาเล่นน้ำมันน้อยๆมื้อนี้
เด็ก
อันน้อยๆก็หยุด3มื้อเลยพี่น้องเอ้ยเนาะมื้ออื่นก็หยุดอีกเนาะมื้ออื่นก็เป็นวันจันทร์ค่ะแต่ว่าหยุดชดเชยเลยเพิ่นว่าเนาะทางครูเพิ่นบอกว่าหยุดชดเชยพี่น้องเอ้ย
ๆมัน หยุดปีใหม่ดิ
หยุดปีใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ พุ่นแหละวันคานพุ่นแหละสิได้ไปต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันคานได้ไปต่อมัน
วันคานจังได้ไปเฮียนต่อพี่น้องเอ้ย ไปหาอีกรอบนี่ยันบ่พอแกงนะบัดนี้เนาะยังมีอยู่บ่ไปมื้อนี้ก็ ยังพอได้ฮักอยู่บ่
บ่เห็นปานใดกระปอดกระเปดมัน กระปอดกระเปดมันก็ยังมีอยู่มันห่างบ่หลายคือแต่เก่ายัง
บัดไปรอบหน้ามันสิแหนงน้อยกว่านี้เลยติ
แล้วมันก็ลดลงแล้วเนาะ
<laughs> บ่มีแนวแกงใส่ซ้ำเนาะแกงแต่หน่อไม้นี่แหละเนาะ
กระดูกมันเด้
โอ้เอากระดูกแกงใส่บ่
จักสองสามสี่ห้าอันพอมันนัว
มันจังนัวเนาะ อืม
สดมันมันนั่นนัว
โดย
<laughs>
พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยทางแม่น้องอนนท์อุ่นนั่นหมักสะดีให้ลูกให้เต้า <laughs> ว่าอุ่นหมักสะดีพวกแน่สูตรอุ่นหมักสะดีค่อยนะ <laughs> นั่นก็ฮ้อนอยู่ได้ล่ะป้าฮ้อนอยู่ได้แล้วกันน่ะ
แม่น
สูตรใหม่
อายแท้อนนท์น่ะ
กินน้ำปั้นเมื่อวานนี่
ผู้อานนท์ขึ้นมาแล้วพี่น้องพากันกินน้ำปั่นงานบุญบ่น่ะ
น้ำปั่นเมื่อวาน งานบุญเมื่อวาน
ปิ่นงอนแท้ๆเอ้ยนี่เฮ้ย ผู้เบิ่งโทรศัพท์เบิ่งนิทานบ่ เบิ่งหยังน่ะ เอ้ยสบายดีป้าลุงนึกว่าลงหันหน้ามาอยู่
หนาวก็สบายดีปะลุงกัน
สบายดีป้าลุงกันลูก
สบายดีปะลูกกันลูกล่ะ
คุณจะอีน้ำไปว่า
มาเป็นเรื่องใหม่เลยผู้ คุณเอ้ยกูพังความแท้เอ้ยนี่งามๆอยู่ลูก
สบายดีป้าด
โดู ยโอ้ยเพลงเด้เพลงเด้
อันนู้นนี่สบายก็เฮาไปไหว้
นนได้ลูก นนได้งามๆได้สิลูก
เฮาไปไหว้
สบายดี
อ่า
สบายดีไปได้ลูกสบายดีป้าลุง
สบายดีป้าดู
กินข้าวอิ่มได้จังหน่อยพากันลงอาบน้ำเด้อมักสลีมักสลีเอาอันจานมาไปแม่เอาให้ไป
นี่เนอะ
พากันกินข้าวอิ่มแล้วจังหน่อยลงอาบน้ำเพราะมันร้อนเนี่ยป้าเอาจานมาใส่มักสลี แกะให้เพิ่น
อันนี้หมาจะดี
โดยมักสลีนุ่นนะแต่ว่า
อันนี้หมาจะดี
ให้ป้าแกะให้โดย
ซื้ออยู่ใช่
นุ่น
พอเพิ่นซื้อมาแต่ตลาดแรงวานนี่
คือสิซับสีเนาะ
ไอแท้ลูก
โตเห็นคือสีแบบ
แม่น
ซับสี
<laughs> เอาไปกินน้ำป้าไปลูกไปกินน้ำป้าเด้อ
แม่สูตรแม่จะอุ่นหมดสดี
สูตรไม่ให้อุ่นมักซิลี่ฮ้อนอยู่วะ
ข้างอยู่ทึง
<laughs> พลิกไปพลิกมาอยู่เลย
อ๋อ มันยัง
นี่ทั้งนี้กับพดแล้วพี่น้องเอ้ย
เป็นแบบนี้
สีเพิ่นเริ่มจืดแล้วเนาะเดี๋ยวซีมึงก่อนพี่น้องเอ้ย ตองยานางใส่แกงหน่อไม้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ มุมนี้
เขียวมันทำเนาะ
เดี๋ยวทำได้หน่อไม้ไอ้ยานางใหม่เด้เท่า
น้าใหม่อย่านั่งใหม่
ยานางใหม่เราเอามาอยู่ในป่าเราได้นี่ จะว่าบาทนี่บาทสุดท้ายจากบาท
หน่อไม้บ่
หน่อไม้แกงหน่อไม้ใหม่นะ หน่อไม้ทงนะย่างอยู่หน่อไม้ทงนะ
มื อวานนี่เห็นหน่อไม้ตู้แก้มแดงนั่นน้อยหลาย
อ่านกินของเราได้เนาะ
ช่วงมื้อเช้านี่ยังเหลือแต่โต
อ้าว
ไม่เอา
<laughs> จักแล้วเราก็คือบ่ได้มา
มีคนเอาได้มีคนรัก
แล้วอยู่ถังหนึงนั่นเองหน่อไม้นะ
โอ้มีคนเอาได้ฮะ
<laughs> มันก็ไปก็อยากเนาะมันยามมันอึดเลย
บ่ได้แม่นนั่นบ่บ่ได้แม่นป้าคำเดียวบ่ป้าคำดียังบ่ได้เอาบ่
เราบ่ได้มา
บ่เราบ่ได้มา
บ่ได้อันนั้นน่ะป้าเบ้ไงป้าเบ้ไง
โอ้ยเรากินหน่อไม้บ่ได้นะ
โอ้ห่านคนเอาใช่มีคนรักของเราแล้วซะน่ะเราสิว่าพี่น้องแล้วเอา
กินปลาเดะบ่ได้บ่ได้
<laughs> พี่น้องอยู่ใกล้แล้วเราสิว่านะ
ชอบอ่ะ เว้าอยู่กับอีเมมื้อเช้าเนี่ยว่าหน่อไม้แล้ว
เราว่าพี่น้องแล้วเนาะ
แม่นละ
เราบ่ได้
แล้วผู้ใดมาเอาบ่ชอบบ่เห็นเลย
พี่น้ำเบิ่งพี่น้องเอ้ย มา เอาเบื่อไว้ให้เพิ่นนั่น ต่ำเรียบร้อยโอ้เขียวอุ้มทุ่ม
คืออยากมันยากเนาะ
ครัวเฮาก็อยาก มีมืดๆเฮ็ดกินตอน
เออ พอดีเอาเนาะ
เอาเนาะแบบ ถ้วยหนึงนะเนาะ บ่หลายปานใด
อยากเบิดยามมันเลยเนาะ
มันอย่างเบิดยามมันน่ะยังดีได้ได้นี่
บ่เต้นเต้นคือได้หลายกว่าอันเราอยู่ เราได้น้อย
อันได้หลายกว่าไอ้บวนบ่
เออไล่หลายกว่าได้ของเราบ่หลายปานใด
บ่ เออ
ถือว่าหาเป็นเติบ
<laughs> ลำลับเต้นนะถ้าว่าเต้นบ่ได้นี่โอ้เฮานี่บ่ต้องไปเทียบ
ยอมเลยติ
ยอมโลด
เนาะแม่ว่ายอกอยู่แล้วโคตรเข้าแล้ว
น้อยปรุงเลย เฮาน่ะไปหาอยู่นำตลาดเฮาน่ะ
จังได้กินเนาะ
ยังได้กิน แต่ว่าไปหาหน่อไม้ยามนี้เฮงแล้วซาด แต่มันยามพูนนะหาง่ายอยู่เนาะบ้านเนาะยามพูนนะ
แม่น ยามมันออกเด้
ยามมันออกเด้ยามนี้เดี๋ยวโอ้ยยอมเลยพี่น้อย
กลับบ้านมันเลยยาม
กลับบ้านกลับเมืองไปเลยเนาะ อุ้ยเขียวคักเนาะ
ทำทำอยู่
ผมทำอยู่
คือสิแซ่บ
แต่ว่าถ่ายเพิ่นโพดได้จังปรุงเครื่องมานี่พี่น้อย
มาอึใช่เนาะ
มาอื้อเนาะเพิ่นสิคัก เพิ่นบ่บัว อดเอามาอื้อก็กำลังเป็นเบี้ยอยู่ <laughs> ว่าพี่น้องเอ้ยถ่ายหมอเพิ่นโพดก่อน เอาเดี๋ยวให้ป้าปรุงพี่น้องเอ้ย
เจ้ายังบ่ได้ปรุงหยัง
อันตอนข่อยตำข้าวเบื่อนะข่อยใส่อยู่เกลือพริกนัว
กระดูก
วันนี้เดี๋ยวให้กระดูกเพิ่นนั่นน่ะจังซีมเบิ่งก่อนเพราะว่าถ้าแม่แล้วว่าเรามักกระดูกได้
เอออย่ามันเค็มเนาะ
เอากระดูกใส่พี่น้องเนาะแม่น ปลาแดกใส่จักหน่อยหรือปลาแดกปะ ใส่จองหนึ่งก่อนก็ได้ยันเพิ่นเค็ม บางคนก็ไออนนท์เริ่มไอแล้วพากันกิน เมื่อวานนี้เพิ่นกินน้ำปั่นเด้วาน
กินน้ำปั่นไว้
กินปลาแดก ในหม้อเขาเริ่มพด
ตำบักหุ่งว่านี่ปลาเด็กเพิ่นแซ่บ
ปลาแดกงานบุญบ่ พอก่อนไป
พอเนาะ เต็มจองเลย
ใส่จองหนึ่ง เพราะว่าเขาโอ้ แมงวันมาเลย
ได้กิน
<laughs> ได้กินของแท้อีดีนี่
หูดังดีขนาด
ผู้ดังดีขนาดได้แมงวัน เดี๋ยวให้กระดูกเพิ่นคุยก่อนเนาะจัง รู้จักรสชาติจังเพิ่มใหม่อีกเทื่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแม่ตู้ว่ามักกระดูกนำแน่แล้ว
อย่ามันเค็มมะ
อย่ามันเค็ม
เค็มหวานเค็มเค็ม
ว้ายเก็บบ่ได้เลย แต่ว่าหม้อสุดท้ายซำจักปีนี่ <laughs> น้องไฮไลนะแต่ว่าก็มีอยู่ยังอยู่ยอดหนึงแต่ยันมันว่า มันบ่นั่นเด้มันบ่คือหน่อไม้ไร่เด้ ป้าเพลงเฮ็ดหยังนะ
นอก
ป้าเต้า <laughs> พี่น้องเอ้ยรอบ่ไหวแล้วเพิ่นว่ารอ
ดอกมันคงสุก
แกงหน่อไม้นำบ่ไหวแล้ว <laughs> บางหงสุกก็ใกล้สิเบิดได้ได้ป้าเอ้ยบัดนี้
ลงไปพี่นี่เห็นตอดอยู่หมากนึง
ยังอยู่จักหมากบ่ฮะ ยังอยู่สองบ่
ดอกหมากหมากนิดนึงนะ
จะมาจะมึงถึงมาเทื่อนึงบัดนี้เซ็ตต้วนบัดบ่ได้กิน <laughs> กินมาต้วนตัวนี้
นี่มีป้านอ้วนเลย
ไปมาเบิ่งอันหม้อหน่อไม้เฮาก่อนพี่น้องเอ้ย ไอ้ละบ่ นี่พุ่นน่ะพุดบัวๆเหนียวคักแท้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งคนมาก่อน ว้าเปลี่ยนสีได้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะน้ำยานางเพิ่น อุ้ยนี่กระดูกเฮาคุยก็ได้แล้วเนาะ ชิมมาก่อนพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บเบิ่งเอายานางใส่ก่อน <laughs> เอายานางมาซั่นเอาผักขะแยงพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ้ยเบาพิษอีกแล้วพี่น้องเอ้ยหิวข้าวแล้วอยากดิ่นพัน นี่ผักขะแยงผักขะแยงเฮาก็อยากเฒ่าแน่ๆเนาะมีดอกมีหยังนะ ใส่ผักขะแยงเข้าไปหอมพี่น้องเอ้ย ยามนี้มันต้องคะได้สมมันเนาะ ผักขาเฮายังบ่โป่งเด้อพี่น้องเอ้ยกินผักขะแยงไปก่อน ให้เพิ่นพดอีกรอบหนึงแม่นพร้อมเสิร์ฟบัดนี้พี่น้องเอ้ย สีส้มๆเนาะหมากฮุงเฮากับพี่น้องเอ้ย หมากฮุงสีแดงเฮาเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยยังเหลือแต่หมากฮุงหมากอันกลมๆสีส้มนี่
บายบายแล้วเนาะ
เบิ่ งมืออันป้านี่ก็คือสิหิวข้าวอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็นสั้นๆ <laughs> เพราะว่า
เก็บแม่เดียวนี่
บ่ายโมงแล้วเด้บ่ายโมงแล้วเดี๋ยวนี้ค่ะ
เช้านี้
เอาซะพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยว
กินข้าวนิดนึงเนี่ย
อ่ะ มาตักแกงก่อนพี่น้องเอ้ยป้าสั้นๆเลย <laughs> เป็นบางหุ่งก็อยากเลย
หมากนี่กินเบิดผู้เดียวก็ได้นี่เนาะอยากเข้าเลย
<laughs> พวกมันอยากดิ
ความเพิ่นอยาก
เอาแกงมาตักก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ชวดชวดจวดจวดพี่น้องเอ้ย ฮ้อนๆเนาะ ไม่ตู้มาเด้อไม่ตู้ หน่อไม้ไหม้พี่น้องเอ้ยว้าจวดจวดจวด ใส่กระดูกบ่ ยังหยอกกับหลานอยู่ไม่ตู้ก็ได้ หน่อไม้ฮ้อนๆแกงหน่อไม้ฮ้อนๆยามบ่ายเนาะ ตอนเที่ยงแปลว่าอยากกินบ่ลูก อยากกินล้างมือลูกเด้อล้างมือมากินเด้อลูกเด้อ
ล้างมือก่อนไปลูกไป
เลยด้วย
โดยโอ้ยช่างนี่ มีซ้ำนี่พี่น้องเลยเนาะ เอาผักกระแยงใส่น้ำ บ่ว่าแต่ป้าเลยพี่น้องเอ้ยแม่น้องอนนท์ก็เป็นสีสั้นๆคือกันนะเพื่อเห็นแล้วบ่ได้ยาก อยากเลย เอา มาเด้ออนนท์เอ้ยแม่ตู้เอ้ย มาพี่น้องเอ้ย จัดไปข้าวเฮายังตุ่มอยู่บุ
อืม
<laughs> เอาข้าวก่อน
ยังอยู่เจพอดี
เลย
เสร็จมือจับเจือลูกล่ะเสร็จแพ้จับเจือลูก
มาแม่ตู้ มื้อนี้ก็อยากฮ้อนๆเนาะมื้อนี้เนาะ อยากสิฮ้อนๆอยู่มาป้า
เนาะ
แฮงหิวข้าวอยู่พี่น้องเอ้ยมาพี่น้องเอ้ย
ไปตู้เต้นอนุนมาเด้อ เอ้ย
ฮ้อนๆแกงหน่อไม้ฮ้อนๆพี่น้อง เด้อพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ฮ้อนๆเอาลงมือป้า
ป้าติบเข่าอะ
กินท่า ผู้ใดมาก่อนกินก่อนให้อิ่มก่อน ติบข้าวว่าไง
มามา โอ้ยจำสิกินเด้
หลานก็อิ่มแล้วดิ
ติบใหญ่เนาะ
ติบใหญ่
เต็มติบนี่ป้าสำหรับบ้านเลย
เอาเห็ดติบใหญ่ไปเถอะพี่ได้เพราะว่ามันเป็นสีฮ้อนๆนะ เลยว่ามากินอยู่พี่ น่ะมึงในป้าเพิ่นหิวข้าวไปเอามังหุงมา
ย่างลงไปเดือนลาม
กินมังหุงอ่ะ
บัดอันมัน
ครับไม่ได้บ่กินบ่
อืม
บ่กินแล้ววะ
แซ่บ
ครับแซ่บบ่ปะ
แซ่บ
เป็นยังไงใหม่ๆ
เอามาเลย
ก็แบบกินเยอะ
ปรุงมาใหม่ๆเนาะ
ปีใหม่พี่น้องเอ้ยโมพากันฉลองเป็ดไก่เฮาฉลองแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เก่งนะไม่ไร
แกงหน่อไม้ไล่
กินมาไม่ได้แซ่บอย่างแห้ง เป็นหลับ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะทางแม่น้องอนนท์ก็
ไปผู้เดียว
สิขอจบคลิปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ขอจบคลิปกินข้าวก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยสิบ่ทันอัน แม่ตู้กับอันป้าแล้วพี่น้องเอ้ยใส่กันยังไงเลย
ใช่ไงแล้วคนอยากเขาเอง
เอาใส่อะ ข้าวกินนะ
<laughs> ฉลองปีใหม่เนาะ
ลองปีใหม่ลอง
แกงหน่อไม้
ฉลองปีใหม่แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
ใหม่
อยู่หน้าดิ
ส่งท้ายปีเก่าเลย
ต้อนรับปีใหม่
บ่อื่นปีใหม่เฮาจังว่ากันอีก เอาเป็ดน้อยอนนท์บ่เป็ดน้อยอนนท์ย่างกันพอดีเด้ออนนท์นั่งไห้
เอาแอดเยอะ
อดเอ็ดอดเอ็ดแต่หันหมู่เราก็ยังเหียอยู่พี่น้องเอ้ยประตูว่าสิหาซื้อคู่มาใส่อยู่ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงกันเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะทางแม่น้องอนนท์ก็ขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยทอโตกินข้าวก่อนเนาะสบายดีปีใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย